ตอนนี้มันแพนิคกันไปหมดแล้วนะฮะโดยเฉพาะนะฮะผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนตึกสูงเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่
นะ มันจะสร้างความเชื่อมั่นในระยะเวลาอันสั้นในเร็ววันนี้กันอย่างไรเนี่ย
คือ อันนี้คือถ้าเกิดเราเปิดภาพกว้างเนี่ยนะครับแล้วเราให้ความเป็นธรรมเนี่ย คือมันจะไปโทษ รัฐบาลทั้งหมดเนี่ย มันก็ยาก
อืม
ครับ
มันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเอาละในส่วนของการเตรียมการเพื่อรับสถานการณ์เพื่อแก้ปัญหาเพื่อดำเนินการต่อภาวะการเกิดภัยพิบัติอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราคุยกันได้ว่ามันเป็นภาระรับผิดชอบของรัฐบาลใช่ รัฐบาลที่ไม่เตรียมการรัฐบาลที่ไม่มีการวางแผนรัฐบาลที่ไม่มีวิสัยทัศน์อันเนี้ย
อืม
มันพากันระส่ำระสายเกิดความลำบากเกิดความวุ่นวายแน่นอน แต่ว่า
อืม
ครับ
เหตุหนึ่งที่มันโยกคลอนความเชื่อมั่นนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกว่าให้ความเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลอะไรเท่าไหร่ อาจจะมีพาดผ่านบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องพูดกันตรงๆภาษาชาวบ้านโกงกินกันเนี่ย บรรดาตึกทั้งหลายที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขาดความมั่นคง
ตึกราชการทั้งนั้นแหละ
ใช่นั่นแหละอันนั้นเนี่ยจะบอกว่ารัฐบาลนี้อันนี้พูดยากนะครับมันก็คงเป็นทุกๆรัฐบาล
อืมมันต่อเนื่องกันมาครับ
แต่ว่าที่จะบอกว่าให้ความเป็นธรรมก็คือว่ามันก็ไม่ได้ลำพังแต่แค่รัฐบาล แล้วไม่ใช่แค่รัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่นก็เป็น แถมไม่พอภาคเอกชนก็แนวเดียวกัน แม้กระทั่งบรรดาตึกรามทั้งหลายที่เป็นตึกที่เป็นการพาณิชย์เลย
อืม
นะเป็นตึกซื้อขายกันเช่นคอนโดมิเนียมที่ ใครสักคนหนึ่งทำขึ้นมาแล้วก็ขายไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทที่มีชื่อแบบทำคอนโดเป็น ไม่รู้จักกี่สิบกี่ร้อยหลังนะครับทำทั้งหมู่บ้านทั้งอะไรเนี่ย บรรดา บริษัทตั้งแต่ระดับ S ระดับ M ระดับ L นะครับที่เข้ามาทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ทำคอนโดทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครเลยที่ทำให้ประชาชนมั่นใจได้
อืม
บรรดาดารานะผู้มีชื่อเสียงนะครับหรือที่เราเรียกอินฟลูเอนเซอร์เป็น TikToker นะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นบรรดาคนที่ เป็นที่รู้จักเซเลบริตี้ทั้งหลายเนี่ยนะครับ พอเขาขึ้นรูปคอนโด ที่ไม่โยกไม่คลอนไม่มีรอยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยโอ้ใครๆก็อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนใครๆก็อยากทราบว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าเปิดเผยไม่ได้ผมก็ยังคิดเลยนะว่าถ้าเกิดมีใครสักคนในบรรดาท่านเหล่านี้ที่เป็นผู้มีชื่อเสียงเกิดคิดจะเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะวุ่นวาย
อืม
มันกลายเป็นว่าเจ้านี้ทำดีผู้คนวิ่งเทกันไปแล้วเจ้าที่ทำไม่ดีมันจะเกิดปัญหา
อืม
สิ่งที่ณขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องทำเนี่ย มี3อย่าง อันที่1เนี่ยนะครับผมว่าต้องสำรวจตรวจสอบทั้งบรรดาอาคารสถานที่ที่สร้างโดยหน่วยงานราชการหรือคอมมิชชั่นหรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าจัดจ้างโดย หน่วยงานราชการนะครับ
ครับ
บรรดาการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ถามว่ารู้หรือเปล่าว่า ไอ้ specification หรือ spec เนี่ยคือรายละเอียดข้อกำหนดของบรรดาวัสดุทั้งหลายเป็นอย่างไร ผมว่ารู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าจากเท่าที่ พอเคยสัมผัสเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างหรือว่าการดูงานก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยนะครับ เรารู้ครับ ว่าเหล็กเป็นยังไง นะครับเรารู้ว่าปูนเป็นยังไงถามว่าเราคุมได้หมดหรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่าไม่
อืม
แต่ต้องมีความระมัดระวังสม่ำเสมอครับถ้าส่งคนลงไปคุมถามคนนั้น แล้วไม่สามารถที่จะรู้ได้เนี่ยนะครับ อันเนี้ยจำเป็นแล้วล่ะข้อที่หนึ่งตอนเนี้ยคือต้องไปสำรวจตรวจสอบอาคารราชการทั้งหมด
อืม
แต่ปัญหาคือที่ตามมาข้อที่สอง บรรดาอาคารที่สำรวจตรวจสอบแล้วเกิดสมมุติว่ามีความบกพร่องจริง
อืม
เออ
ทำยังไงโดยเฉพาะถ้าเกิดบกพร่องในฐานรากนึกออกไหมครับสมมุติว่าไปพบว่าเฮ้ยฐานรากเนี่ยไอสิ่งที่เรียกว่า strength หรือว่าไอความแข็งความคืนตัวความยืดหยุ่นอะไรต่างๆของซีเมนต์มันไม่ได้มาตรฐานทำไงดี
อืม
หรือไปพบว่าเฮ้ยเสาเล็กไปการรับน้ำหนักไม่ดีพอ ตึกด้านบนทรุดอะไรแบบนี้คือสารพัดเรื่อง ข้อ2เนี่ยจะทำยังไงดี เพราะว่าถ้าเกิดรื้อตึกทั้งหมดมันคงทำไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดจะซ่อมแซมถามว่าซ่อมแซมได้หรือเปล่า ถามว่าถ้าเกิดปล่อยไปล่ะ ยิ่งไปกันใหญ่คือคนอยู่ข้างในก็ไม่มั่นคงถูกไหมครับคนจะ
อืม
อืม
เข้าไปในตึกก็ไม่อยากเข้าแล้วแถมไม่พอถ้ามันมีภาวะการแบบนี้มาเนี่ย
ครับ
จะทำในลักษณะไหนมันก็อาจจะต้องเข้าข้อ3ครับ เมื่อต้องสำรวจตรวจสอบเมื่อพบว่าตึกอาคารแต่ละอย่างแต่ละแบบเป็นแบบไหนเนี่ยมันต้องทำเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยครับ มีเบอร์1 เบอร์2เบอร์ 3เบอร์4เบอร์5ถูกต้องไอ้แบบที่มันปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกว่า
เบอร์ห้าเลยใช่ไหม
ใช้ความระมัดระวังในระดับที่ ถือได้ว่า มีการกำหนด นะครับแนวทางไม่ใช่ว่าไม่ระมัดระวังเลยนะ มีการกำหนดแนวทาง
อาจารย์แหม คือถ้าสูงสุดเป็นเบอร์ห้าแล้วตึกไหนไม่ได้เบอร์ห้านี่ยุ่งนะ
ใช่มันจำเป็นครับโดยเฉพาะตึกราชการ
เบอร์สี่นี่ผมหวิวหวิวนะถ้าจะเข้าเบอร์สี่เนี่ยเบอร์สามนี่ยิ่งโอ้โหน่ากลัวเลยต้องเบอร์ห้าเท่านั้นเลยนะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องคือจริงๆต้องเบอร์5เท่านั้นแต่ว่าปัญหาจะเกิดคือไงรู้ไหมครับ คืออย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่เรื่องโกงกิน
ครับ
เดิมทีโกงกินทำให้เหล็กไม่ได้ขนาดปูนไม่ได้มาตรฐานถูกไหมครับ
อืม
ครับ
โครงสร้างมีปัญหา นั่นโกงกินมารอบนึงตอนที่จัดซื้อจัดจ้างตอนที่ก่อสร้าง เดี๋ยวจะมีโกงกินเพื่อให้ระบุมาตรฐานให้อีกโกงกินเพื่อเอาเบอร์5กัน
อืม อืม
ประเทศเราเนี่ยมันต้องระวังเรื่องนี้ซึ่ง เหล่านี้แหละรัฐบาลจะเข้ามามีความรับผิดชอบละ
อื
ทีนี้ในกรอบใหญ่ที่สองนะนอกจากเรื่องการสำรวจตรวจสอบพวกนี้
ม
คือ บรรดาคนทั้งหลายที่ต้องดูแลเรื่องภัยพิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ต้องมีมาตรการมีการวางแผน ในการรับมือกับภัยพิบัติแล้ว อุทกภัยไม่ใช่เพิ่งเกิดวาตภัยไม่ใช่เพิ่งมานะครับธรณีพิบัติไม่ใช่ นี่เป็นครั้งแรกมันมีจรมาของมัน ต้องมีการวางแผนมีมาตรการสำหรับรับมือบรรดาภัยในอย่างน้อย 3ระดับ
อืม
คือระดับต่ำระดับกลางระดับสูง แล้วการวางแผนต้องรู้เลยครับว่าปกติพิบัติภัยเหล่านี้มันเกิดยังไงเกิดแบบไหนมันต้องทำอะไรยังไงบ้างเช่นพายุมามันจะเป็นยังไง นะครับ น้ำท่วมมามันจะเป็นยังไงแผ่นดินไหวมามันจะเป็นยังไงกำหนดว่าเอาละพอมันเกิดเหตุแบบนี้ นะครับใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหลักแล้วประสานงานกับใครแล้วกระจายไปที่ใคร2ทรัพยากรที่จะต้องลงมีอะไรบ้างเช่นการช่วยเหลือน้ำดื่มนะครับอาหารหรือว่าพวกบรรดาสิ่งที่จำเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยเงินทองในการช่วยเหลือจะต้องไปแบบไหนอย่างไร ตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สังเกตดูสิครับพระองค์ทรงเตรียมพระทัยทรงเตรียมพระองค์ไว้เสมอ เวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ย พระองค์ไม่ตกใจไม่แตกตื่นเพราะว่าพระองค์ท่านทรงทราบว่าพระสงฆ์นิกรต้องได้รับความเดือดร้อนมันมีจรมาครับไม่มีบ้านเมืองไหนที่ประชาชนจะไม่ได้รับความเดือดร้อนจากบรรดาภัยพิบัติบ้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกครับ
พอเตรียมพระทัยไว้นะครับ พอถึงเวลาเตรียมพระองค์ไว้ เมื่อยามจำเป็นพระองค์ทรงสั่งได้ ไอ้คนนี้ลงไปอย่างนี้ หน่วยนั้นลงไปแบบนั้น คนนี้ต้องเอาเครื่องอุปโภคไปเอาเครื่องบริโภคไปคนนี้ต้องส่งกำลังคนไป หน่วยนั้นทำแบบนี้หน่วยนี้ทำแบบนั้นนี่แหละ เนี่ยด้วยพระวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ด้วยการเตรียมพระทัยเตรียมพระองค์ ถึงได้สามารถทำได้ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า รัฐบาลนี้ก็ขาดตกบกพร่องผมว่ารัฐบาลที่ผ่านๆมาเท่าที่เห็นตั้งแต่อุทกภัยวาตภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็บกพร่อง แล้วที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เอาแต่แค่ภัยพิบัติตามธรรมชาติแบบประเภทที่เป็นแผ่นดินไหวน้ำท่วมนะครับภัยพิบัติธรรมชาติที่เป็นโรคภัยที่เป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันจรมาแล้วโดยเฉพาะยิ่งมาแบบเป็นขนาดใหญ่เลยยกตัวอย่างเช่นอย่างโควิดเนี่ย
อืม ลักษณะแบบคล้ายๆโควิดอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์
ถ้าเกิดวางแผนไว้ดีนะครับมันก็สามารถจัดการได้ และจริงๆในประเทศจำนวนหนึ่งที่คนบอกว่างี่เง่าเต่าตุนบ้าบอคอแตกยกตัวอย่างเช่นยุโรปจำนวนหนึ่งอเมริกาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มันมีคนจำนวนหนึ่งนะไม่มี side effect ใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าสิ่งที่เขาเตรียมตัวคือฉันไม่ฉีดวัคซีนแต่ฉันอยู่ห่างจากคนฉันไม่ติดหน้ากากด้วยแต่ฉันแค่เข้าในชุมชนฉันก็ระมัดระวัง
อืม อืม
แล้วฉันก็กินอยู่หายามาถ้าเกิดมีไข้ก็กินยาแก้ไข้ถูกไหมครับถ้าเกิดหายใจไม่ออกก็พยายามหาไอ้พวกบรรดาสิ่งที่จะทำให้หายใจได้ดีขึ้นเช่นพวกอะไรที่มันเป็นสิ่งพ่นแล้วขยายหลอดลมนะครับทำให้ปอดมันมีปริมาตรเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นไม่ต้องมากังวลนะครับเรื่องผลกระทบ แต่บรรดาคนที่เฮโลสารพาแห่กันจำเป็นต้องฉีดวัคซีนฉีดกันเข้าไปคนละ5 เข็ม7 เข็มเนี่ย ท้ายที่สุดพอผลกระทบมันมาทำยังไงล่ะ เป็นเพราะว่าความเข้าใจไม่มีและประเทศไทยเราเนี่ยนะครับโชคดีนะ เวลาเกิดลมพายุเวลาเกิดน้ำท่วมคนพากันช่วยเหลือกัน และแถมไม่พออย่างถ้าเกิดโรคภัยไข้เจ็บ บรรดาสมุนไพรทั้งหลายกลับใช้ได้อีกคิดดูดิตอนเกิดโควิดคนทานฟ้าทลายโจรกันเต็มไปหมดนะแต่ไม่เคยมีการยืนยันว่าฟ้าทลายโจรใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ไม่เคยมีการสำรวจตรวจสอบไม่เคยมีการศึกษาแล้วไม่เคยมีการบอกต่อกันว่าให้มีความเข้าใจว่าใช้ได้ในระดับไหน
อืม
แล้วมีแต่คนบอกว่าให้ไปฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนปรากฏว่าคนที่ทานฟ้าทลายโจรกลับหาย เหมือนกันถ้าเกิดสมมติว่าเกิดพายุเกิดน้ำท่วมนะหรือเกิดแผ่นดินไหวถ้ามีความเข้าใจกันว่าต้องทำยังไง โยกแบบไหนนะครับคลอนยังไงถ้าเกิดสมมติว่าถึงเวลาจะต้องไปรวมกันที่ไหนแล้วอะไรคือความแน่ใจอะไรคือความมั่นคง มันไม่มีการวางแผนไงอันนี้โทษรัฐบาลได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแค่รัฐบาลนี้ไงครับรัฐบาลทุกรัฐบาลก็เป็นแบบนี้หมดทั้งที่มันเตรียมการได้นะ ไปศึกษาสิยกตัวอย่างเช่นอย่างสึนามิเนี่ยนะจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย รัฐบาลตัดตอนง่ายๆไม่ได้หรอกที่จะไปพูดแค่ว่าไม่เกิดสึนามิแน่นอนไอ้นี่จะเป็นปัญหานะเพราะว่า
อืม
ระลอกของแผ่นดินไหวที่มันเกิดเนี่ยเช่นเกิดสุมาตราบ้างเกิดอะไรบ้างเกิดห่างทะเล100 200 300 กิโลเมตรเนี่ย ถ้ามันค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆท้ายที่สุดเกิดมันเกิดในทะเลมันเกิดสึนามิได้นะครับ ท่านต้องสร้างความเข้าใจว่า สึนามิจะเกิดได้เพราะเหตุใดเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดถ้าปัจจัยครบเกิดแน่นอนถ้าปัจจัยไม่ครบโอกาสเกิดน้อยถ้าไม่มีปัจจัยเลยก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิด ให้ประชาชนเขาได้เข้าใจเขาได้เรียนรู้แล้วให้เขาได้ทราบว่าเมื่อเกิดหรืออะไรที่เป็นดัชนีชี้วัดว่ามีโอกาสเกิดเช่นน้ำมันลดลงไปอย่างรวดเร็วเช่นมันเกิดนั้นเกิดนี้เนี่ยบอกนะครับนั่งอยู่ในห้องแมงอยู่ดีๆก็ปีนขึ้นที่สูงอยู่ดีๆสัตว์ทั้งหลายแตกตื่นนกกาบินไปอะไรเงี้ย
อืม
ต้องให้เขาได้รู้ว่าตัวอะไรที่เป็นสิ่งบ่งชี้ เพื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามันเกิดภัยจริง การ ระมัดระวังที่มันได้มีมาก่อนมันจะทำให้สามารถรอดชีวิตได้สูง นะครับแล้วถ้าหากว่ามันเกิด เหตุน่าสลดจริงๆมีการเสียชีวิตมันก็จะเสียชีวิตน้อยสิ่งเหล่านี้เตรียมการไว้ได้หมดเลย เนี่ยไอ้แผ่นดินไหวตรงเนี้ยถามว่าวันนี้มีใครรู้บ้างว่าจะเกิดอีกกี่มากน้อย บอกว่าไม่มีใครรู้หรอก แต่อย่าลืมครับว่าการศึกษารอยเลื่อนของแผ่นดิน มันมีอยู่เสมอ แล้วการคาดการณ์ว่ารอยเลื่อนไหนที่จะมีการขยับ และถ้าขยับจะขยับมากหรือน้อยมันสามารถที่จะ มีได้ไม่ได้แปลว่ารู้เลยว่ามันจะไหววันนี้จะไหวขนาดนั้นไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีการเตือนมีการบอกไว้มีการทำความเข้าใจมันจะเตรียมการได้ครับ แล้วท้ายที่สุดพอมันเคยเกิดอย่างที่มันเกิดในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับต้องบอกกันครับว่าถ้ามันเกิดอีกจะเป็นอย่างไร
อืม
แล้วไอ้บรรดาแรงๆทั้งหลายเนี่ยมันเกิดมากน้อยแค่ไหนอย่างสมมติถ้าเราดูโดยรอบบ้านผ่านเมืองเราเนี่ยนะครับ แรงที่สุดก็คือตึกสตง.ถูกไหม
ครับ
นอกนั้นมันก็ไม่ได้มีตึกอื่นที่มันถล่มทลายแบบนี้ มันอาจจะมีแยกบ้างมันอาจจะมีแตกบ้างแต่มันไม่ได้มีตึกไหนที่มีนัยยะสำคัญถึงขนาดที่เรียกได้ว่าจะถล่มลงมา
อืม
ดังนั้นนะผมคิดว่าความแตกตื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเอาหลักความกังวลความกลัวในจิตใจของคนมันมีได้อันนี้มันโทษว่ากันไม่ได้หรอก แต่การให้ความรู้การทำความเข้าใจ แล้วการให้ความมั่นใจว่าถ้ามันเกิดมันจะเป็นอย่างไรอยู่ในระดับไหน ไอ้พวกสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะเป็นตัวช่วยผมยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
ผมยังไม่เห็นในระดับที่ถือว่าเป็นเครื่องมือ ในการดูแลกันและกันนะครับ ไอ้แบบประเภทที่
อืม
จะถือว่าอยู่ในระดับเป็นเครื่องมือดูแลกันและกันก็ไม่มีไอ้อีกประเภทหนึ่งก็กลายไปเป็นระดับที่มันเกินไปไปบอกเขาว่าไม่มีไม่เป็น ไม่ เกิดขึ้นแน่อะไรเงี้ยซึ่ง ผมว่าอันตราย อย่าไปนิ่งนอนใจว่าอะไรจะไม่เกิดหรืออย่าไปบอกว่าอะไรเกิดแน่เพราะมันมีความไม่แน่นอนอยู่ แต่ให้มันมี ไอ้ตัวสเปกตรัมไอ้ตัวแถบว่า เข้มเป็นยังไงกลางเป็นยังไงจางเป็นแบบไหนเนี่ยผมว่าแบบเนี้ยมันลงตัวไม่โทษว่ากันแต่จากตรงจุดนี้เนี่ยรัฐบาล ผมว่าไอ้เรื่องสำรวจตรวจสอบท่านต้องทำแน่ แล้วข้อต่อมาคือว่าท่านต้องเอาจริงเอาจังนะ
อืม
ต้องไปสำรวจให้เจออย่างสตงเนี่ยผมว่า ไอ้เนี่ยด่านหน้าเลย แล้วสิ่งที่น่ากังวลคือมันจะโยกคลอนกระบวนการตรวจสอบทั้งแผ่นดินเลยนะครับ
ใช่ครับ
นึกออกไหมสมมุตินะว่าจะมีการตรวจสอบรัฐบาลนะรัฐบาลอาจจะเบิ้ลกลับ เอ้ยสตงยังมาตรวจการใช้แผ่นดินจะมาใช้เงินแผ่นดินอะไร ดูแลตึกตัวเองตึกนึงยังไม่ได้เลยถล่มลงมาคนตายไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย แล้วคุณจะมาบอกคุณจะตรวจการใช้เงินของคนอื่นการใช้เงินของคุณยังมีปัญหาเลยคุณจะมาดูการโกงกินของคนอื่นการโกงกินของคุณยังมีประเด็นเลยอย่างเงี้ยซวยเลยแล้วมันจะไม่ใช่แค่นี้ครับมันจะขยายผลจากสตงไปปปชมีเปล่าไม่รู้
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญมีหรือเปล่าไม่ทราบอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่ากระบวนการตรวจสอบเสียไปทั้งที่ ถ้ามันมีการโกงกินในสตงจริงก็ไม่ได้แปลว่าสตงขาดความน่าเชื่อถือไปเลยนะ แต่ว่าใจคนนึกออกไหมครับจิตมนุษย์มันคิดได้
ครับ
นี่แหละผมว่ามันจะเป็นปลายทางที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาที่ตึกนี้
อืม
แล้วปรากฏว่าพอยิ่งควานไปยิ่งค้นยิ่งลึกยิ่งทราบยิ่งรู้ว่าเฮ้ยเหล็กไม่ได้ขนาดปูนก็ไม่ดีคนก่อสร้างก็มาจากไหนไม่รู้เป็นจีนจับมือกับไทยไม่รู้จีนเทาไทยเทาอะไรหรือเปล่าไอ้นี่แหละครับ ท้ายที่สุดมันลุกลามบานปลายมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวสักทีเดียวหรอก หลายคนยังบอกนะครับผมก็ขออภัยกับท่านผู้ประสบความสูญเสียนะ หลายคนบอกอย่างนี้ครับว่า มันเกิดแบบนี้ตอนยังสร้างไม่เสร็จคนยังเข้าไปไม่มากก็ยังดี มันเกิดเพราะแผ่นดินไหวก็ยังดีกว่าอยู่ดีๆทรุดลงไปโดยที่คนไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงแล้วไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไร
อืม
แล้วยังดียังไม่ได้ไปกระทบอะไรอย่างอื่นเพราะสมมุตินะว่ามีรถจอดอยู่ด้วยมีคนเดินสัญจรไปมาอะไรมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลย แล้วพอเกิดแบบนี้มันก็โยกคลอนทำให้ต้องเกิดการสำรวจ แล้วท้ายที่สุดมันอาจจะตรวจสอบพบมันอาจจะแก้ปัญหาได้ทัน ถ้ามันมีแบบนี้ต่อมาเช่นมีแผ่นดินไหวมาอีกจะใหญ่จะน้อยอะไรก็ตาม เนื่องจากเราเตรียมการไว้แล้วเราวางวิธีการแก้ปัญหาท้ายที่สุดอาจจะได้มีการแก้ปัญหาไป มันก็ไม่เกิดความแตกตื่นและไม่เกิดความสูญเสียมากครับ
อืม
อืม
อาจารย์ถ้าฟังจากอาจารย์เจตพูดนี่มันถ้าหาสาเหตุแล้วพบว่าปัญหามันคืออะไรนี่มันต้องรื้อกระบวนการใหม่เลยนะอาจารย์นะมันสะเทือนหนักเลยนะ
สะเทือนหนักมันต้องไปรื้อกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งของภาครัฐนั่นแหละ
ครับ
เพราะมันมีตัวอย่างแล้วว่าขนาดสตง.มันยังมีปัญหาแบบนี้ถูกไหมครับ
อืม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะพอมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเสร็จมันต้องดูครับว่าการตรวจรับเป็นยังไง แล้วมันจะต้องมีคนที่อาจจะเป็นคนภายนอกอาจจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิรวมกับบรรดาหน่วยที่เป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสำรวจตรวจสอบเหล่านี้ตรวจซ้ำด้วยเพราะว่ามันอาจจะมั่นใจไม่ได้ครับว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการตรวจสอบกระบวนการรับ
อืม ครับ
นะครับงานมันจะเป็นไปโดยชอบ
อืม
อันนี้มันถึงได้ทุกโครงการขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้เขามีคนคอยมาดูใช่ไหมครับเขามีคนคอยให้คำปรึกษาเขามีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเนี่ยคอยที่จะมาเป็นคนเขาเรียกว่าประเมินอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยตกลงแล้วพวกโครงการพวกนี้เนี่ย
อืมอืม ครับ
มันใช่ไม่ใช่มันดีไม่ดีมันปล่อยได้หรือไม่ได้ ก็เพราะเหตุพวกนี้แหละ
อืม อืมอืมอืมแหมแต่ว่าอาจารย์หลายคนเขาก็บอกว่านะฮะพอเอาหลายๆคนไปเลี้ยงเสือตัวเดียวนี่สุดท้ายเสือมันก็ตายเหมือนกันนะหมายถึงว่าหน่วยงานตรวจสอบมันเยอะจัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะการันตีได้เสมอไปนะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยคือ อันนี้มันก็จริง อันนี้มันก็จริงคือไม่ได้ว่าต้องหน่วยงานตรวจสอบเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่ากระบวนการตรวจสอบต้องค่อนข้างละเอียดต้องมีความถี่ถ้วน และ
อืม
ต้องสามารถตรวจพบได้จริงและเมื่อตรวจพบจริงต้องมีการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือถ้ามีกระบวนการที่มันไม่ชอบหรือว่าผิดต้องมีการลงโทษ พวกนี้มันต้องสอดประสานกันก็หลายคนพูดนะว่าถ้าเป็นเมืองจีนเนี่ย โดนจับยิงเป้าหมดแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมแต่อะไรรู้ไหม
ครับ
คนจีนเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะต้องขออภัยประเทศจีนทั้งประเทศอ่ะ เวลาอยู่ในประเทศตัวเองอ่ะอาจจะเพราะกฎระเบียบมันเข้มงวดเลยไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่นะ
อืม
แต่พอไปอยู่ประเทศคนอื่นทำไมถึงได้ทำล่ะ
เนอะกลายเป็นจีน
นั่นนะสิ
ต้องถามตัวเองอยู่ในเมืองจีน
เทาไปหมดเนอะ
อาจารย์ก็เหมือนเราไปญี่ปุ่นน่ะเราอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเรารักความสะอาดจะตาย
อ่ะถูกกลายเป็นจีนเทาหมด อ่ะ
ถูกไหมอาจารย์ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางแยกขยะอีกต่างหากนะฮะแต่กลับมาเมืองไทยเหมือนเดิมฮะ
ใช่ อันนั้นมันคือคนไทย
หมายถึงจีนเขาพอมาอยู่บ้านเราเขาก็เลยเละเทะเหมือนเรา
ก็เหมือนกัน เหมือนเดิมหรือเปล่าทำนองนั้นหรือเปล่าอาจารย์
อันนั้นมันคือคนไทยแต่คนญี่ปุ่น เท่าที่ผมพบเนี่ยนะครับ เวลาไปอยู่บ้านอื่นเมืองใดอย่างมาอยู่เมืองไทยเขาก็ยังคงแยกขยะเขาก็ยังคงเข้าแถวเขาก็ยังคงทำตัวมีระเบียบเหมือนกับที่เขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เขาไม่ได้ว่าพอเขาไปประเทศอื่นเขาเละละไป แต่อย่างที่ผมกำลังพูดเนี่ยอย่างที่บอกขออภัยคนจีนอาจจะมีจีนจำนวนหนึ่งที่ทำหรือจีนจำนวนมากอาจจะไม่ได้ทำไม่รู้แหละ
<laughs>
แต่พออยู่ประเทศตัวเองสมมุตินะเป็นจีนขาวพอมาอยู่ประเทศไทยเป็นจีนเทาเนี่ยมันคืออะไรไปอยู่เมียนมาเป็นจีนเทาอย่างเงี้ยพอกลับประเทศจีนเป็นจีนขาว พออยู่ประเทศจีนทำโครงการก่อสร้างไม่มีปัญหาอะไรเลยกริบเลยพอไปอยู่ประเทศไทยทำโครงการก่อสร้างถล่มลงมาอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่ามันใหญ่ไปกว่าแค่ประเทศไทยนะ
อืมอืมอืม
บรรดา หน่วยที่เป็นหน่วยก่อสร้างทั้งหลายจะเป็นบริษัทจะเป็น หน่วยที่มาจากรัฐบาลจีนหรือว่ารัฐบาลประเทศอื่นอะไรก็ตามเนี่ย ทั้งยุโรปมีบริษัทชื่อยุโรปชื่อฝรั่งมังค่าชื่อญี่ปุ่นก็มีแหละ ประเทศเขาเหล่านั้นก็ต้องช่วยกันด้วยเพราะเวลาคนตายมันไม่เลือกหรอกครับคนไทยคนจีนคนฝรั่งคนญี่ปุ่นอะไรอ่ะคนตายคือคนตายแล้วเราไม่ต้องการสูญเสียไม่ว่าพี่น้องของชาติใด